นี่มาเที่ยวอยุธยา แวะวัดพระราม ด้านหลังนั่นคือบึงพระรามเขาเรียกบึงพระราม ด้านนี้เขาเรียกภาษาฝรั่ง อันนั้นคนขี่ช้าง มีช้างเดินด้วย นะ เอาละครับเราจะเข้าไปใน วัด ที่เห็นนี่คือแผนผังจำลอง ของวัดบึงพระราม วัดพระราม อยู่ตรงข้ามกับวัดบงคลบพิตร ที่พูดถูกก็อ่านมาเมื่อกี้นี้
โอ้
นี่แหละครับ
อ๋อคืนเจ โขงคืนเดียว
เจดีย์
เราเคยมาไหมวัดนี้
ไม่เคยเข้าถ้าวัดแดมงคลบพิตรเข้าบ่อย เนี่ยตรงนี้เป็นพระวิหารเก่า ตรงนั้นเจดีย์อะไรเหรอที่พูดได้ต้องให้เห็นป้ายบอกซะก่อนถึงจะไปบอกถูก อันนี้ เจดีย์ล้อมรอบ ความยิ่งใหญ่อลังการของอยุธยา อาณาจักรอยุธยา ผมก็เดินมาเรื่อยๆ เดี๋ยว สำหรับส่วนใดเป็นส่วนใดงั้นก็อีก นี่แหละครับ อีกด้านหนึ่ง ของ เจดีย์ ของวัดพระราม วันนี้อากาศดีไม่แดดไม่ร้อน เสียดายเรา มาถึงค่ำไปหน่อย เข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ เลยออกมานี่ก็5 โมงกว่าแล้ว เฮ้ยไม่บ่าย3 โมงกว่า ด้านหลัง ของวัดพระราม อยุธยา ที่เห็นทุ่งหลังนู้นนะ ก็คือบึงพระราม สถานที่พักผ่อน ของชาว อยุธยา นี่ก็เป็นด้านหนึ่งของ อะไรเจดีย์ จะเรียกเจดีย์นะ ขอเชิญชม ความสวยงามอลังการ ด้านเห็นด้านนู้น คือวัดมงคลบพิตร เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมถ้ามีเวลาพอ ครับสำหรับวัดพระรามเราเดินมารอบทิศแล้วครับ